Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission News Insider นะครับประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอยู่กับผมแจ็คธีรติเช่นเคยนะครับจริงๆวันนี้ขอขยับรายการนะครับ Mission News Insider มาเป็นวันอังคารนะครับเพราะว่ามีเรื่องบางเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์นะครับโรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกนะครับหมิงตี้เคมีคอลนะครับที่ได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณสักตีสามได้นะครับแล้วก็ตลอดทั้งวันนะครับของวันจันทร์ที่ห้านะครับซึ่งก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยก็เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์นะครับเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากเกิดเหตุระเบิดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับสาเหตุเนี่ยหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีนะครับหลายๆสำนักข่าวเองอาจจะมีการรายงานไปบ้างแล้วนะครับในเรื่องราวของสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิธีที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยทำการคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆนะครับก็เอาเป็นว่าในเรื่องนี้เนี่ยพวกเราเองก็ต้องชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครทุกๆท่านที่ได้ร่วมทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะควบคุมเพลิงนะครับจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้เชื่อว่าจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยรักษานะครับสุขภาพร่างกายของประชาชนชาวไทยเนี่ยได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดจากการรั่วไหลของสารเคมีนะครับซึ่งแน่นอนพอมีไฟไหม้สารเคมีเนี่ยนะครับก็จะส่งนะครับสารพิษออกสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็ปลิวกระจายไปทั่วนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้หลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็มีเรื่องราวแล้วก็มีประเด็นที่ถูกพูดถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมเป็นอย่างมากหลายประเด็นด้วยกันนะครับก็มีเรื่องของอุปกรณ์เจ้าหน้าที่นะครับของเอ่อปภนะครับว่าหลายๆคนก็ไปเปรียบเทียบว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเครื่องมือนี่ครบเลยนะครับเป็นแก๊สมาสแบบว่ากันสารพิษแบบว่า military grade นะครับหรือว่าเป็นระดับแบบว่าระดับสงครามนะครับโอ้โหสามารถป้องกันสารพิษได้แต่ของเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้าไปปฏิบัติงานหน้างานเนี่ยดันเป็นแมสสีฟ้านะครับที่บ้านผมยังมีเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการขุดคุยขึ้นมาพูดถึงกันอีกไหมนะครับอาจจะเป็นปัญหาที่จะต้องมาแก้กันในอนาคตนะครับ อีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะครับอ่ะทีนี้มันก็จะไปอยู่ที่ว่า กระจกเอ่ยนะครับทรัพย์สินต่างๆที่มันพังทลายสูญเสียหรือว่าเสียหายจากแรงระเบิดเนี่ยนะครับจะต้องได้รับการเยียวยาอย่างไรนะครับอ่ะอันนี้ก็จะต้องแน่นอนว่าต้องมาดูกันเลยนะครับว่าหนึ่งบริษัทประกันเองนะครับที่ทาง หมิงจี้แคปิตอลเนี่ยเขาได้ทำประกันเอาไว้นะครับจะจ่ายสินไหมทดแทนไหมนะครับในกรณีที่เกิดความเสียหายตรงนี้แล้วทางบริษัทเองก็จะอาจจะดำเนินการในการจัดสรรนะครับเงินเยียวยาหรือว่าเงินค่าเสียหายกันต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเยียวยาหลังจากนี้นะครับซึ่งซึ่งเชื่อว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลากันสักนิดนึงนะครับถึงจะมีความชัดเจนขึ้นมาส่วนอีกเรื่องนึงเลยคือเรื่องของการทำงานนะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวหรือว่ามีประเด็นดราม่าสักนิดนึงว่าเออเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามแต่ด้วยการที่จะต้องมีการแจ้งเรื่องเป็นลำดับขั้นอะไรต่างๆนานาในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่วันนี้นะครับรายการ Mission News Insider แล้วก็ผมเองเนี่ยอยากจะมาร่วมพูดคุยกันสักนิดนึงว่าเอ้ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราเห็นอะไรบ้างนะครับจากเหตุการณ์นี้สิ่งหนึ่งเลยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราดูภาพนี้ที่ผมขึ้นไว้ให้นะฮะภาพนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยมันจะเป็นมุมสูงนะครับของภาพเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับถ้าเราลองดูทางซ้ายมือเนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราลองกะหรือว่าลองคาดคะเนด้วยสายตาแล้วเนี่ยน่าจะห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย ไม่เกินห้าร้อยเมตรเป็นก็เป็นได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ในโลกโซเชียลเองนะครับก็ได้มีการแชร์ภาพวิดีโอนะครับอาจจะเป็นภาพกล้องวงจรปิดของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็ได้เห็นว่าเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นที่พักที่อยู่อาศัยส่วนบุคคลเนี่ยนะครับที่โดนแรงระเบิดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้โหบางบ้านนี่เรียกได้ว่ากระจกหน้าต่างนี่แตกทั้งบ้านเลยก็ว่าได้นะครับสิ่งนี้เองเนี่ยทำให้ผมเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราทราบกันดีว่ามีโรงงานนะครับที่ตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านเรานะครับโรงงานที่ขนาดว่ามีสารเคมีที่ไวไฟอย่างสไตรีนโพลิเมอร์กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ตัน อยู่เนี่ยนะครับซึ่งมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่บ้านข้างๆกับ ระเบิดเลยก็ว่าได้นะครับมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นได้อย่างไรนะครับผมจึงลองเข้าไปที่เว็บไซต์ Google Map นะครับแล้วก็ลองดูพื้นที่ในบริเวณนั้นๆนะครับคืออย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าในข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าใครที่อยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตรกับสิบกิโลเมตรเนี่ยอาจจะต้องทำการอพยพออกจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะครับ เอ่อผมก็เลยเกิดความสงสัยก็เลยเข้าไปใน Google Map แล้วก็พบว่า พื้นที่บริเวณรัศมีโดยรอบนะครับ มีสถานที่ที่เรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะครับถ้าหากว่าเราลองดูด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นหนึ่งเลยโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับราวๆ สี่ถึงห้า โครงการแล้วก็มีทั้งระดับแบบว่า Luxury ระดับแบบว่าหรูเลยนะครับมีสนามกอล์ฟนะครับมีโรงแรมนะครับ มีวัดนะครับแล้วก็มีโรงเรียนซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวัดเนี่ยแหละนะฮะแล้วที่สำคัญเลยคือมีโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับแล้วก็มีสนามบินสุวรรณภูมิ คือนี่อันนี้คือรัศมีเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เกินห้ากิโลเมตรอย่างแน่นอนนะครับคือมันก็เลยเกิดความสงสัยว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของปริมณฑลเนี่ยนะครับ ปัญหาหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือปัญหาของผังเมืองนั่นเองนะครับคือจริงๆแล้วปัญหานี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย ในบ้านของผมนะครับปากซอยบ้านผมเนี่ยห่างออกไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเนี่ยนะครับมีโรงงานบรรจุ ก๊าซธรรมชาติหรือว่าก๊าซหุงต้มอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันซึ่งแน่นอนว่า ในละแวกบ้านผมเนี่ยก็มีหมู่บ้านจัดสรรอยู่หลายหมู่บ้านหลายโครงการด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราเนี่ยถึงอนุญาตให้มีที่อยู่อาศัย ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมได้ขนาดนี้นะครับแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าประชาชนเองเนี่ยนะครับที่เขาซื้อบ้านเอาไว้ในโครงการต่างๆนานาเนี่ยโอ้การจะย้ายบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันไม่ใช่ว่าเอ้ยโอ้โหพอมันไม่ปลอดภัยแล้วเราจะย้ายได้ภายใน สองสาม วันนะครับคือมันก็ได้เกิดคำถามขึ้นที่ว่าเอ๊ะ กฎหมายบ้านเราในเรื่องของการจัดวางผังเมืองเนี่ยนะครับมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าทำไมยังมีหมู่บ้านจัดสรรที่ตั้งอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมได้ขนาดนี้จนพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบต่างๆนานามากมายนะครับเรื่องของทรัพย์สินก็เรื่องนึงนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสารเคมีที่ได้รับการเผาไหม้สภาพภูมิอากาศในบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เกิดเลยเกิดความสงสัยขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะนำมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งว่าบ้านเรานะครับเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ กฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับผังเมืองเนี่ยมันกำหนดไว้ว่าอย่างไรนะครับแล้วทำไมมันถึงเกิดภาพที่ว่ามีหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงงานอุตสาหกรรมได้อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะแจ้งให้ทราบกันอีกสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาว่าจริงๆแล้วโรงงานหมิงจี้เคมีคอลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโรงงานที่จัดตั้งมาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับคือจริงๆแล้วก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ มีข้อมูลนะครับจาก Facebook นะครับของคุณวัชรทิศนะครับกัดศรีนะครับอันนี้ ทราบข่าวมาว่าเขาเป็นผู้ประกาศข่าวด้วยนะครับก็ ยังไงขอขอบคุณข้อมูลนี้ไว้ด้วยละกันนะครับคือจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโรงงานเนี่ยตั้งมาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยด้วยการที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า urbanization นะครับคือการที่คนเนี่ย จากต่างจังหวัดนะครับจากพื้นที่อื่นๆเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาจับจองพื้นที่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าการที่จำนวนประชากรในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับในส่วนนี้เนี่ยจึงทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีผู้คนเนี่ยเข้าไปจับจองเพื่อทำการอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะเราอย่าลืมว่าพื้นที่ตรงแถวๆกิ่งแก้วนะครับเอ่ออำเภอบางพลีเองเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของ หน่วยงานหรือว่าบริษัทที่สำคัญสำคัญหลายอย่างไม่จะเป็นหนึ่งเลยนะครับสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ สนามบินสุวรรณภูมินะครับมีเมกะบางนานะครับมีห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอมีโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผู้คนเองก็ย้ายที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเพื่อที่จะใกล้ต่อการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วมันก็ไม่แปลกใจที่ว่าโรงงานเนี่ยตั้งมาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับแต่พื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เพื่อการอยู่อาศัยเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาในภายหลังขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่มันมีช่องโหว่ทางกฎหมายอะไรนะครับที่ทำให้พื้นที่เพื่อการอยู่อาศัยหรือว่าโครงการหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสร้างในพื้นที่ที่โรงงานเนี่ยมันตั้งอยู่ก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วกฎหมายที่ว่าด้วยการผังเมืองนะครับก็จะมีการกำหนดสีในการใช้ที่ดินตามรูปแบบผังเมืองหรือว่าการโซนนิ่งต่างๆเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยจะมีการกำหนดสีต่างๆเอาไว้เพื่อทำให้สามารถเข้าใจได้ง่ายว่าที่ดินนะครับแต่ละประเภทแต่ละพื้นที่เนี่ยเหมาะสมหรือว่าจัดสรรเอาไว้สำหรับการทำกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราเล่นเกม City Skyline หรือว่า Sim City เราจะเห็นได้ชัดมันเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับก็คือว่าพื้นที่ที่เพื่อการอยู่อาศัยพื้นที่เพื่อการค้าขายพาณิชยกรรมหรือว่าพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะทีนี้ในบ้านเรานะครับที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหรือว่า residential area นะครับพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีการแบ่งเอาไว้เป็นสามสีด้วยกันก็คือสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาลนะครับอันนี้จะเรียงลำดับตามความหนาแน่นนั่นเองนะครับก็คือถ้าเป็นความหนาแน่นสูงนะครับสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะสามารถสร้างคอนโดได้เพราะว่าอะไรเพราะมันหนาแน่นมากนะฮะพื้นที่มีอยู่จำกัดก็ต้องใช้สอยกันอย่างให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่สามารถที่จะสร้างเป็นตึกสูงได้เพื่อการอยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ตัวย่อเป็นตัวยอนะครับก็คือที่อยู่อาศัยก็คือนั่นเป็นพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาเลยก็คือที่ดินประเภทพาณิชยกรรมนะครับหรือว่า commercial area commercial area เนี่ยจะใช้สีเป็นสีแดงนะครับจุดประสงค์หลักเพื่อการพาณิชย์นะครับโดยสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้อ่ะโค้ดนะสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้มีข้อจำกัดน้อยกว่าที่ดินสีอื่นนะครับจะใช้ตัวย่อเป็นตัวพอพานก็คือพาณิชยกรรมนะครับ ต่อมาคือที่ดินประเภทอุตสาหกรรมนะครับสีม่วงนะครับจะใช้ตัวย่อเป็นตัวออ่างนะครับอุตสาหกรรมก็คือตัวออ่างนะครับสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยขนาดเล็กนะครับก็คืออาจจะมีการสร้างหอพักบ้านเดี่ยวต่างๆเพื่อให้แรงงานเนี่ยเข้าไปพักอยู่ได้นะครับจริงๆแล้วจะมีประเภท สีของที่ดินเนี่ยมากกว่านี้นะครับแต่ว่ายกเอามาสาม สามอันที่จะเกี่ยวข้องกับกรณีของโรงงานหมิงจี้เคมีคอลนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราไปดูข้อมูลจากเว็บไซต์ Area Guru นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทนะครับใครที่อยากรู้ว่าบ้านของท่านนะครับอยู่ในพื้นที่สีอะไรสามารถเข้าเว็บไซต์ Area Guru ได้นะครับอันนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่ก็เอามาฝากกันเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะครับบ้านที่คุณอยู่เนี่ยอยู่ดีจะมีโรงงานมาตั้งข้างๆอะไรอย่างนี้ก็จะได้ทราบกันเอาไว้นะครับว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ในพื้นที่สีอะไรนะครับ ก็ถ้าหากว่าเราดูจากข้อมูลเว็บไซต์ Area Guru เนี่ยนะครับ พื้นที่หรือว่าที่ดินของโรงงานหมิงตี้เคมีคอลเนี่ยนะครับตั้งอยู่บนพื้นที่สีแดงนะครับซึ่งเป็นพื้นที่พอสี่นะครับอ่ะพอสี่ก็คือสีแดงเนี่ยเป็นตัวพอพานนะครับแต่ว่าเป็นพาณิชยกรรมและที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากประเภทที่สี่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตามกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมสมุทรปราการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมายความว่าอะไรอันนี้เป็นกฎกระทรวงของการผังเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งตามข้อ สิบแปด เนี่ยที่ดินประเภทพอสี่นะครับให้ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อพาณิชยกรรมการอยู่อาศัยสถานที่เก็บสินค้า แล้วก็เป็นสถานที่ที่ใช้เก็บพักหรือขนถ่ายสินค้าหรือสิ่งของเพื่อประโยชน์ทางการค้าหรืออุตสาหกรรมและการบริการที่เกี่ยวข้องได้นะครับ และอนุญาตให้โรงงานในลำดับที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เอาเป็นว่าเป็นประเภทของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถตั้งอยู่ในพื้นที่ประเภทพอสี่ได้นะครับซึ่งโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกมิงตี้เนี่ยนะครับจัดอยู่ในโรงงานลำดับที่ห้าสิบสามซึ่งเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกสามารถที่จะตั้งอยู่ในพื้นที่พอสี่ได้นะครับอันนี้ตรวจสอบข้อกฎหมายแล้วสามารถตั้งอยู่ได้นะครับ แต่จากกฎกระทรวงตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะมองได้สองแบบด้วยกันหนึ่งคือ กฎหมายเนี่ยก็ ละเว้นให้โรงงานเนี่ยตั้งอยู่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าโรงงานเนี่ยตั้งมาก่อนที่จะมีกฎกระทรวงนี้เพราะว่ากฎกระทรวงนี้เนี่ยออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ว่าโรงงานหมิงตี้เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองทางกฎหมายแล้วกันเราไม่รู้ว่าอะไรมาก่อนมาหลังนะครับแต่ว่าเป็นว่าในปัจจุบันข้อกฎหมายเป็นแบบนี้แสดงว่าโรงงานหมิงตี้ตั้งอยู่ในพื้นที่นี้ได้ถูกกฎหมายผังเมืองนะครับถูกกฎหมายผังเมืองนะโอเค ต่อมานะครับเป็นกฎกระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้องกับพรบโรงงานอ่ะกฎกระทรวงฉบับที่สองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันนี้เนี่ยจะออกมาว่าด้วยเรื่องของการจัดตั้งโรงงานนะครับซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยเป็นของเอ่อกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งจะออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งก็เกือบ สามสิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับก็จะมีการกำหนดว่า จะจัดตั้งโรงงานอย่างไรได้บ้างซึ่งถ้าหากว่าเราดูเนี่ยนะครับถ้าหากว่าผมลองอ่านดูเนี่ยคร่าวๆเนี่ย กฎหมายตรงนี้เนี่ยไม่ละเอียดเลยนะครับคือจะมีการบอกว่าหมวดที่หนึ่งในเรื่องของการจัดตั้งโรงงานเนี่ยนะครับก็จะมีการบอกว่าข้อหนึ่งห้ามตั้งโรงงานจำพวกที่หนึ่งจำพวกที่สองในบริเวณดังกล่าวเหล่านี้หนึ่งก็คือบ้านจัดสรรเพื่อการพักอาศัยอาคารชุดพักอาศัยหรือว่าบ้านแถวเพื่อการพักอาศัยนี่หมายความว่าอะไรโรงงานจำพวกที่หนึ่งโรงงานจำพวกที่สองไม่สามารถตั้งในบ้านของคุณได้แต่ว่าอันนี้ผมผมบอกก่อนนะว่าโรงงานจำพวกที่หนึ่งโรงงานจำพวกที่สองแล้วก็โรงงานจำพวกที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของขนาดของโรงงานนะอันนี้เป็นเรื่องของขนาดของโรงงานเดี๋ยวใครจะงงนะครับก็เป็นว่าขนาดของโรงงานเนี่ยจะมีการกำหนดว่าตั้งที่ไหนได้ที่ไหนไม่ได้นะครับ ตอนนี้ข้อเท็จจริงว่าโรงงานหมิงตี้เคมีคอลเนี่ยเป็นโรงงานจำพวกที่เท่าไหร่เนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่ออกมาเปิดเผยนะครับแต่เป็นว่า โรงงานจำพวกที่หนึ่งจำพวกที่สองไม่สามารถตั้งในบ้านได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะตั้ง ห่างจากสาธารณสถานพวกโรงเรียนวัดหรือโรงพยาบาลโบราณสถาน สถานที่ทำงานของหน่วยงานรัฐเนี่ย ภายในระยะห้าสิบเมตรก็คือห้ามตั้งใกล้กับสถานที่เหล่านี้เนี่ยห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรผมย้ำอีกทีห้าสิบเมตรนะครับ ถ้าเป็นโรงงานจำพวกที่สามก็คือโรงงานจำพวกที่สามเนี่ยจะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ นะครับขนาดใหญ่ไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะวัดจากจำนวนเครื่องจักรนะแรงม้าของเครื่องจักรเอาเป็นว่าเป็นขนาดของโรงงานแล้วกันนะครับ ก็จะเหมือนกับข้อหนึ่งก็คือว่าห้ามตั้งโรงงานในบ้านนะครับในห้องแถวอะไรต่างๆนานาอ่ะก็ในข้อหนึ่งเนี้เหมือนกันนะครับ สอง ห้ามตั้งจากเขตติดต่อสาธารณสถานพวกโรงเรียนวัดอะไรต่างๆโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยภายในระยะหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรฮะ อันนี้ คุณดูไม่ผิดฮะหนึ่งร้อยเมตรนะครับซึ่งอ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับจากข้อนี้เนี่ยแล้วผมก็ลองพยายามหาดูว่ามันมีกฎหมายตรงไหนไหมที่ออกมากำหนดว่าถ้าเป็นโรงงานประเภทนี้ห้ามตั้งอะไรยังไงในเรื่องของกฎการตั้งโรงงานเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมนะฮะคือจริงๆเนี่ยผมต้องขอบอกเลยว่า ขอให้ผู้เชี่ยวชาญเลยถ้าเกิดใครมีความรู้ตรงนี้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยช่วยมาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เอาเป็นว่าจากกฎหมายสองข้อนี้เนี่ยอ่ะข้อแรกคือเรื่องของกฎหมายผังเมืองนะครับก็คือกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมสมุทรปราการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อนุญาตให้โรงงานผลิตเม็ดพลาสติกหมิงตี้เคมีคอลเนี่ย ตั้งได้นะครับในพื้นที่ประเภทพอสี่สีแดงตรงนี้ตั้งได้ แล้วก็บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสร้างได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่พอสี่เนี่ยสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ด้วยเช่นกันอ่ะโอเคนะครับต่อมาพรบโรงงานเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าโรงงานจะต้องตั้งห่างจากพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ยกี่เมตรนะครับเพียงแต่บอกว่าห้ามตั้งอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ให้ตั้งห่างจากเขตสาธารณสถานเนี่ยห้าสิบเมตรกับหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้เท่าที่ผมหาเจอนะใครมีความรู้อะไร รบกวนให้ความรู้ผมแล้วก็คนดูแล้วก็คนฟังทุกคนสักนิดหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดว่ากฎหมายเนี่ยนะครับมันไม่ละเอียดมากพอที่เราเนี่ยจะปลอดภัยจากการที่เราเข้าไปซื้อบ้านต่างๆนานาตอนนี้เนี่ยใครจะซื้อบ้านจะซื้อคอนโดอะไรต้องดูแลนะครับเรื่องของผังเมืองเรื่องของการจัดสรรการใช้ประโยชน์พื้นที่ดินแล้วว่า เราจะไปอยู่ใกล้กับระเบิดเวลาตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยยังไงใครที่กำลังจะซื้อบ้านอยู่ตอนนี้ได้โปรดเช็ครายละเอียดเช็คที่ตั้งของโครงการของท่านให้ดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทีนี้เนี่ย เราก็เนี่ยจากกฎหมายเพียงสองข้อนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ชัดแล้วบางทีเนี่ยนะครับ การใช้ ที่ดินแบบผิดประเภทนะครับโดยอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายเนี่ยมันก็ เกิดขึ้นได้แบบนี้นะครับคือบางทีเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปซื้อบ้านหมู่บ้านจัดสรรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ดูหรอกนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่จัดสรรสำหรับการทำอะไรนะครับพอเราซื้อไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราถึงมารู้ว่าอ๋อไอ้พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับเขาอนุญาตให้มีการตั้งโรงงานได้นะครับเอ่อมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงที่เราจะเจอตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีมากน้อยเพียงใดมันกลายเป็นว่าเราจะซื้อบ้านหนึ่งทีเนี่ยนะครับเราจะต้องมาศึกษาโอ้โหนอกจากจะ ยื่นเรื่องกู้แล้วนะครับศึกษาทำเลอะไรต่างๆจะต้องมาดูในเรื่องของผังเมืองอีกด้วยว่าเราจะไปตั้งอยู่ใกล้โรงงานหรือตั้งอยู่ใกล้สถานที่อะไรหรือเปล่านะครับมันจึงทำให้เราเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยบ่อยมากนะครับบางทีก็มีเรื่องของพื้นที่ที่ ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็มี สารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยรั่วไหลออกมาแล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเวลาที่เราใช้ชีวิตกันนั่นเองนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงการถมที่ดินเพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ทำให้เกิดการขวางทางน้ำทำให้น้ำท่วมบ่อยๆนะครับหรือว่าเขตชุมชนที่ขยายเข้าใกล้แหล่งอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนในชุมชนอะไรต่างๆนานามากมายที่คือมันมีเรื่องราวต่างๆมากมายพอเราจัดผังเมืองไม่ดีเนี่ยนะครับคุณภาพชีวิตของประชากรเนี่ยมันก็แย่ลงด้วยตรงนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องของการออกแบบหรือว่า urban planning ว่าเราจะจัดสรรพื้นที่อย่างไรให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตได้อย่างดีถ้าหากว่าเราไปดูผังเมืองนะครับในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาหรือประเทศในฝั่งยุโรปเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขามีการวางผังเมืองที่เขาวางแผนแล้วก็ออกแบบมาโดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นหลักออกมาได้อย่างดีนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็เอาเป็นข้อกฎหมายละกันแล้วก็เป็นข้อ สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของกฎหมายนะครับ เราเองเนี่ยไม่มีความเข้มงวดมากพอหรือเปล่าจึงทำให้มีพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ยจัดตั้งใกล้โรงงานอุตสาหกรรมมากเกินไปจนพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลแหละต่อเอ่อความสูญเสียทางด้านทรัพย์สินทางด้านของสุขภาพร่างกายหรือว่าความสูญเสียทางด้านชีวิตตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะตั้งคำถามให้กับรัฐบาลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามันควรจะมีการปรับปรุงในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็เอาเป็นว่านี่เป็นข้อมูลนะครับสำหรับรายการ Mission News Insider ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้อาจจะไม่ได้ครบถ้วนในทุกๆแง่มุมนะครับแต่เป็นว่าจากการที่เราตั้งข้อสังเกตในเรื่องของผังเมืองเนี่ยนะครับ ในอนาคตนะครับเพื่อลูกเพื่อหลานของเราเพื่อที่เราจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างเร่งด่วนหรือเปล่านะครับก่อนที่มันจะสายเกินแก้นะครับเรื่องของผังเมืองเนี่ยมันใช้เวลาในการแก้นะครับมันจะต้องมีการออกกฎหมายเพื่อที่จะดึงดูดให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยย้ายออกจากพื้นที่ที่มันเริ่มจะเป็นพื้นที่ชุมชนอะไรต่างๆนานามันมีแนวทางในการแก้ไขอีกมากมายนะครับแต่เป็นว่าตอนนี้ขอตั้งประเด็นคำถาม ให้กับสังคมแล้วกันได้ขบคิดนำไปพิจารณาต่อว่าเรื่องนี้สมควรที่จะรับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนหรือไม่เพื่อที่เราจะไม่ได้ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นเหมือนเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ขอฝาก หลายๆท่านเอาไว้ด้วยณที่นี้นะครับยังไงนะครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่าง เอส ซี บี นะครับหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่มาสนับสนุนนะครับรายการ Mission News Insider ของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอฝากธนาคารไทยพาณิชย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็ขอให้ เอส ซี บี อยู่กับเราไปนานๆนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่เข้ามาในคลิปนี้แล้วนะครับดูจนจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงาน Mission to the Moon ทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่ในช่องทาง Podcast ก็ถ้าหากมีโอกาสนะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับเมื่อวานนี้ไม่ได้มีใครเข้ามาร่วมพูดคุยในประเด็นไหนๆนะครับก็ขอจบรายการ Mission News Insider แต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่กับรายการ Mission News ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วผมจะนำข่าวอะไรมาเล่าให้ฟังก็ขอให้ติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก